กับบริษัท UCI Media จำกัดเสนอ รายการจุดประกายผู้หญิง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการจุดประกายผู้หญิง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คุณสวยได้ในแบบที่คุณเป็น กับดิฉันกุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
ค่ะและดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละนะคะและเช่นเดิมนะคะปกติแล้วคุณกุ้งก็จะมีผู้หญิงสวยเก่งแล้วก็มีความสามารถมาฝากเราเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี้วันนี้คุณกุ้งมีใครมาฝากคะ
ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะเราพูดถึงเรื่องของการเมืองกับผู้หญิงเก่งและแกร่งในประเทศอังกฤษ ซึ่งมีประชาชนนะคะให้ความนับถือและยกย่องคงเป็นใครไม่ได้นะคะ นอกจากคุณมาร์กาเร็ตฮิลดาเทเชอร์หรือที่เรารู้จักกันคือคุณมาร์กาเร็ตเทเชอร์ท่านมีบทบาททางการเมือง ซึ่งมีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวและเฉียบขาด และยังเป็นผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 ถึง 2533 เช่นกัน จึงถือได้ว่าท่านเป็นผู้หญิงเก่งได้คนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามาร์กาเร็ต แทชเชอร์ก็สามารถที่จะจุดประกายและเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับสาวๆหลายๆคนนะคะที่อยากจะเก่งแล้วก็แข็งแกร่งอย่างมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ค่ะแต่ว่าในช่วงหน้านะคะเราก็จะมีเรื่องราวของอัญมณีที่แข็งแกร่งจริงๆนั่นก็คือเพชรแต่บวกกับความสวยความงามด้วยจะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
จุดประกายผู้หญิง
Rafrancais.
Extra Placenta Serum นวัตกรรมของเซรั่มช่วยปรับสภาพผิว เพื่อสุขภาพผิวที่ดีบนใบหน้า by Rafrancais.
นิรภัยโคราชจากปภ88ว2มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท UCI Corporation จำกัด
จุดประกายผู้หญิง ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย Diamond All in One Overnight Mask มาร์กหน้าเพชร by Rafrancais
กลับเข้ามาสู่ในช่วงที่2ของรายการจุดประกายผู้หญิงค่ะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะพี่หนูนาได้เกริ่นไว้ในเรื่องของเพชรแต่ที่ทราบกันนะคะเพชรไม่ได้เป็นแค่เพียงเครื่องประดับอย่างเดียวนะคะแต่มาในรูปของความงามนะคะในรูปแบบต่างๆไม่ทราบว่าเป็นไงบ้างคะ
คือเรื่องนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ ก็ต้องบอกว่าในวงการความงามเนี่ยมีการแพร่หลายมากๆค่ะ ที่นำเอาอัญมณีมาใช้เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม เขาจะมีการสกัดออกมาค่ะ ให้มีอานุภาพที่เล็ก แล้วก็มาใช้กับเครื่องสำอาง ก็เลยทำให้หน้าเราเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ และเพชรที่บริสุทธิ์นี้นะคะจะทรงคุณค่ามากๆ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะช่วงท้ายของรายการเราขอฝากข้อคิดคติพจน์ของผู้หญิงเก่งและแกร่งที่ชื่อมาร์กาเร็ต แทชเชอร์การเป็นคนที่แกร่งก็เปรียบเหมือนกับการเป็นผู้หญิงนั่นแหละหากคุณต้องคอยบอกใครๆว่าคุณแข็งแกร่งนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้แข็งแกร่งจริงๆ
รายการ The Woman จุดประกายผู้หญิง เราเชื่อนะคะว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านคงได้ข้อคิด และก็เคล็ดลับดี ๆ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะคะ
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจเกี่ยวกับความสวยความงามที่มาจากเพชรหรือทองนะคะสามารถติดตามได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะค่ะและในวันพรุ่งนี้เรามาติดตามชมว่าเราจะนำเสนอผู้หญิงสวยและเก่งท่านใดอย่าพลาดชมนะคะสำหรับวันนี้กุ้งและพี่หนูนาต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
จุดประกาย